สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับเว็บไซต์ดีๆ food travel dot ที วี ค่ะและสำหรับเมนูที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะนั่นก็คือบัวลอยสามสีค่ะ เราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตัวน้ำกะทิแล้วก็ส่วนผสมของการทำตัวแป้งบัวลอยนะคะ อย่างแรกนะคะกะทิสดค่ะใบเตยน้ำตาลทรายและเกลือนะคะ สี่อย่างนี้นะคะเราจะใช้สำหรับการทำน้ำกะทินะคะ แล้วก็มาดูส่วนของแป้งบัวลอยกันนะคะมีแป้งข้าวเหนียวน้ำใบเตยคั้นนะคะต้องสีเข้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะนึ่งเสร็จแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ เผือกค่ะนึ่งและบดละเอียดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำแป้งบัวลอยให้ดูนะคะสำหรับสูตรน้ำกะทิ คุณผู้ชมสามารถไปเปิดดูได้ในสูตรการทำทับทิมกรอบนะคะจะมีขั้นตอนโดยละเอียดนะคะสำหรับการทำน้ำกะทิ เดี๋ยวเรามาดูสูตรการทำแป้งบัวลอยกันเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการนวดแป้งนะคะอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องตักแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาใส่ชามที่เราจะผสมแป้งนะคะ เวลาเราทำทานเองที่บ้านนะคะเราจะใช้ส่วนผสมไม่มากนะคะ เริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ จะใส่น้ำใบเตยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะเพราะเกิดคุณผู้ชมใส่มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้แป้งเหลวได้นะคะ คนแป้งนะคะให้เข้ากันดีกับน้ำใบเตยนะคะ เมื่อแป้งจับตัวดีกันกับน้ำใบเตยแล้วนะคะเราก็ จะทำการรวบแป้งนะคะออกจากชาม คุณผู้ชมจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะสำหรับการปั้นขนมนะคะ เพราะว่าขนมไทยนี่ค่อนข้างที่จะใช้มือในการทำมากนะคะเราก็จะนวดแป้งแบบนี้นะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะกดลงไปที่แป้ง พร้อมกับมือนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องหมุนชามผสมไปด้วยนะคะ เมื่อได้ก้อนแป้งลักษณะนี้นะคะเราก็จะเอาแป้งไปพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำตัวแป้งสีเหลืองกันนะคะนั่นก็คือฟักทองนะคะ เช่นเดิมนะคะใส่แป้งลงไปนะคะ แต่สำหรับฟักทองนะคะ ค่อนข้างจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะเราก็จะผสมลงไปเลยกับแป้ง เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ การใส่น้ำนะคะ จะต้องค่อยๆใส่นะคะ ใส่ลงไปทีเดียวไม่ได้นะคะ จะทำให้แป้งไม่เกาะตัวนะคะ ได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะนวดแป้งนะคะ อ่า ถ้าแป้งติดนิ้วคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามือนะคะ มาแตะแป้งนะคะ เพื่อที่ แป้งจะได้ไม่ติดนิ้วเรา แล้วก็ทำการนวดแป้งนะคะ แบบนี้ สำหรับเผือกหรือฟักทองนะ คุณผู้ชมจะต้องบดให้ละเอียดนะคะ ไม่งั้นเวลาเรามานวดนะคะ อาจจะมีเศษฟักทองเหลือติดแบบนี้นะ เราก็จะต้อง ขยี้นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกับแป้งนะคะ นวดจนกระทั่งตัวแป้งนี่ไม่ติดชามผสมแล้วนะคะ ถึงจะใช้ได้ สำหรับขนมไทยโบราณนะคะ เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารเลยนะคะ สีที่ได้ก็จะมาจากผักผลไม้ต่างๆนะคะ อย่างวันนี้เป็นฟักทองนะคะสำหรับสีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ สำหรับการผสมแป้งที่มีเนื้อผลไม้หรือผักลงไปด้วยนะคะ ตัวแป้งอาจจะไม่เนียนเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงตัวแป้ง อ่าชิ้นที่สามนะคะ ก็คือเผือกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ คือใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเผือกบดค่ะ อัตราส่วนนี่หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะสำหรับเนื้อเผือกบดนะคะ แล้วก็แป้งอย่างละหนึ่งส่วนนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปตรงกลาง ตะล่อมแป้งนะคะ เข้ามาตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็จะมานวดแป้งนะคะ คุณผู้ชมจะต้องแตะแป้งแบบนี้เสมอนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ติดนิ้วนะคะ นวดแบบนี้นะคะ ทบไปทบมานะคะ เพื่อให้เนื้อแป้งเนียนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากคุณผู้ชมปั้นตัวแป้งแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องโรยนวลนะคะ แบบนี้ แล้วก็แยกแป้งออกมานะคะ เสร็จแล้วก็โรยแป้งลงไปในถาดนะคะ ที่เราจะปั้นนะคะ เพื่อที่ตัวแป้งจะได้ไม่ติดนะคะ แบบนี้ อย่าลืมนะคะ มือคุณผู้ชมก็ต้องแตะแป้งเช่นเดียวกันนะคะ กลิ้งบนมือแบบนี้นะคะ แป้งบัวลอย ขนาดนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ จะปั้นเล็กหรือปั้น ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ ก็สะดวกรวดเร็วนะคะ วันนี้ก็ไซส์ค่อนข้างมาตรฐานนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วกลิ้งลงไปบน แป้งที่เราทำนวมไว้แล้ว อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับการทำตัวแป้งบัวลอยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะหาลูกมือมาช่วยทำก็ได้นะ เด็กๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ยาก แต่ที่สำคัญคือต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทำนะคะ เพราะเป็นขั้นตอนที่ ไม่สามารถที่จะใส่ถุงมือได้นะคะไม่งั้นเราก็จะปั้นไม่ถนัดมือ เมื่อคุณผู้ชมปั้นแป้งบัวลอยจนครบหมดแล้วนะคะเราก็จะต้องคลึงแป้งแบบนี้นะคะกลิ้งบัวลอยนะคะให้อยู่ในชามผสม สังเกตดูนะคะว่าแป้งจะเคลือบเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะนำบัวลอยลงไปต้มนะคะ ก็จะ ร่อนเอาเศษแป้งออกนะคะเพราะไม่ฉะนั้นก็จะมีแป้งเคลือบตัวบัวลอยมากเกินไปนะคะสีก็จะไม่สวยนะคะ ในการเคลือบแป้งนะคะก็ป้องกันไม่ให้ตัวบัวลอยเนี่ยเขาติดกันนะคะเวลาที่เรานำลงไปต้มนะคะ ร่อนเศษแป้งที่เราไม่ต้องการออกแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาลงต้มกันเลยค่ะ หลังจากปั้นแป้งเรียบร้อยนะคะเราก็จะนำลงต้มนะคะคุณผู้ชมจะต้องต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งบัวลอยนะคะลงไป การสังเกตนะคะว่าบัวลอยสุกหรือยังคือเขาจะลอยขึ้นมานะคะถ้าเกิดตัวแป้งสุกแล้วก็จะลอยหน้าขึ้นมานะคะเช่นเดียวกับการทำทับทิมกรอบค่ะ ตอนนี้นะคะตัวแป้งบัวลอยก็สุกแล้วนะคะสังเกตดูว่าจะลอยขึ้นมาบนหม้อแบบนี้นะคะก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมน้ำใส่อ่างผสมแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับแช่แป้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาตักตัวแป้งบัวลอยลงในน้ำกะทินะคะสำหรับกะทินะคะคุณผู้ชมสามารถไปเปิดดูสูตรวิธีการทำน้ำกะทินะคะได้ที่สูตรการทำทับทิมกรอบนะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตักบัวลอยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่แช่บัวลอยในน้ำแบบนี้นะคะตัวแป้งก็จะติดกันนะคะมันจะไม่เป็นลูกแบบนี้ แค่นี้เองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบัวลอยสามสีนะคะหวังว่าวิธีการทำคงไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ